สวยมากรูปนี้สวยมาก
อืมสวยทุกรูป
นะ
ลงในเฟซบุ๊กกับเก่านะลงหมด
สวยนะ มาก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  สวยมาก
หล่อเงา
อะไรบ้างโอ้เดียว
อู้เล่นงาม
เห็นเราบอกแล้วให้เดินมาช็อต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 
อันนี้ตอนไหนตอนที่เดินออกมากะ
ตอนที่เดินออกมาไงแล้วก็เดินแต่ก้นปั้นเนี่ยพี่ต้อง
อ๋อ
แต่มันเดินมา
อ๋อมันบัง
ปึ๊กปึ๊กปึ๊กบอก
ไม่รู้รูปนะ
<coughs> เนี่ยตอนนี้เขางามอุ้ยเลิศ เข้าไปทางนอกไป <laughs> วันนี้ เดี๋ยว